เปิดซอง โอ้วอลนัท วอลนัทมา นี่คือ Plants versus. Zombies ภาคสามนะครับ ภาคใหม่ล่าสุด ต้องบอกก่อนว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเคยเปิดให้เล่นเป็น demo แล้วครั้งหนึ่ง แต่อันนั้นเป็นภาคที่เป็น International ก็คือเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ส่วนอันนี้เป็นภาคภาษาจีน ซึ่งมันมีความพิเศษอยู่อย่างหนึ่งนะครับ คือผมเห็นแล้วก็แปลกใจมาก เอาละมามานั่งรถมา โอ้ วอลนัทบินได้ โอ้โห ซอมบี้พาหมามา Sunflower วางไป Pea Shooter วางไป อ่า อันนี้ก็ยิงปกติ วอลนัทก็กั้นได้ปกติใช่ไหม ตัวบิน กั้นได้ปกติโอเคครับ อ่า แล้วก็เก็บดวงอาทิตย์มา Pea Shooter ก็ยิงไปเหมือนเดิม เหมือนจะไม่มีอะไรใช่ไหม แต่ดูตรงนี้นะฮะ ผมหยิบใบพัดนะครับ พัดลม เห็นตรงนี้ไหมครับ เราสามารถเอาพืชมา ฟิวชั่นได้ครับ นี่คือพืชเจอกับซอมบี้ภาคสามในแบบฟิวชั่น ดูฮะ พัดลมมารวมกับ sunflower ก็ได้ กลายเป็น พัดลม sunflower พัดลมไปด้วย ให้ดวงอาทิตย์ด้วย อันนี้เนี่ยน่าจะเป็น Official นะครับ คือไม่ได้โหลดมาจาก Official ก็จริงแต่ว่าน่าจะเป็นเวอร์ชัน Official ของประเทศจีน ที่ปล่อยออกมาให้เล่นกันก่อน เราลากมาเขาจะขึ้นบอก อันนี้รวมไม่ได้ วอลนัทโอเค วางไป อันนี้ก็รวมไม่ได้ ตัวไหนรวมได้คือจะขึ้นบอก พัดลมกับวอลนัทได้ก็จะเป็นวอลนัทบินอ๋อ โอเค อ่า อันนี้ไป พัดลม ซอมบี้พาน้องหมามา อันนี้น่ารัก พาน้องหมามาเดิน น้องหมานำไป อืม เอาพัดลมมาอีกพัดลมพัดลม ข้างล่าง อือฮึอันนี้ก็ยังเป็น demo นะฮะ ยังไม่ใช่ตัวเต็ม เป็น demo ให้ลองเล่น Pea Shooter พัดลมคือพัดซอมบี้ อ๋อ บางนัดคือจะปล่อยมาเป็นอย่างนี้ แรงๆ แล้วก็ผลักถอยหลังไป ส่วนวอลนัทบินเนี่ยก็น่าจะกั้นตัวที่บินได้ใช่ไหม น่าจะอย่างนั้น อันนี้มาอีกตัวหนึ่ง อ่า พัดลมไป โอเค พืช cooldown เร็วอยู่ อือฮึมี ulti ด้วยนะฮะตรงนี้ เอามาใส่ที่พืช จะใช้ ulti ได้ เดี๋ยวเราซอมบี้มาเยอะๆก่อน เข้ามา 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 ไป Pea Shooter ulti ไป ปล่อยเป็นพายุ แค่นี้เองเหรอ ulti อะไรเบาเบาเอามีอีกนัดหนึ่ง ใช้กับอันนี้ก็ได้ sunflower ก็ได้ พัดพายุไปเหมือนกัน โอ้ แต่อันนี้แรงกว่าครับ อันนี้แรงกว่าเยอะ พืชเจอกับซอมบี้ภาคสามแบบฟิวชั่น ได้พืชใหม่มา ตะบองเพชร อือฮึแสดงว่าพัดลมนี่คือตัวหลักในการผสมช่วงแรกเลยใช่ไหมเนี่ย อะไรอันนี้คือ คือยังไง อ๋อ ผสมกับตัวนี้ โอเคครับ รวมกับพัดลมได้ sunflower มาก่อน แล้วตัวเลียนแบบก็คือ ให้รวมเลยเหรอ โอ้ อ่ะติดพัดลมไป พัดไปทีหนึ่งแล้วก็ อ๋อ ต้องบิน ไม่อย่างนั้นเจาะลูกโป่งไม่ได้ ต้องลอย ต้องลอย โอเคครับ แล้วก็เจ้าวอลนัทที่ติดพัดลมก็คือกันตัวบินได้ตามนั้น อืม ดวงอาทิตย์มา ข้อเสียก็คือผมอ่านภาษาจีนไม่ออก ไม่รู้เขาเขียนว่าอะไร แต่ไม่เป็นไรเราใช้การเดา ไม่ต้องเดาก็ได้เพราะว่าพืชเจอกับซอมบี้เราเล่นแทบทุกวัน โอเคครับเออตัวเลียนแบบทำอะไรได้นะเลียนแบบได้ใช่ไหม ใช้ห้าดาวเลยเหรอ ใช้ดาวเยอะกว่าเพื่อนแล้ว เราวางตัวปกติไม่ดีกว่าเหรอ แหว <laughs> เสียง มาแล้วมาแล้วกี่ wave สอง wave ไปไปวางให้หมดวางให้หมด ข้างหน้าก็อันนี้ไป ตัวบินไปตัวบิน มาพอดีเลย ติดใบพัดขึ้นไปเลย เจาะลูกโป่ง อืม pea shooter มา อืมไม่ยาก easy ดวงอาทิตย์แบบหน่วยน้อยๆเลยนะฮะดูง่ายๆหลักหน่วยหลักสิบ แค่นั้นเอง เอาตัวเลียนแบบมาหน่อย ใช้กับตัวไหนได้บ้างตัวนี้ได้ไหม ไม่ได้ ต้องขึ้นสีเขียวแสดงว่าตัวที่รวมไปแล้วคือโคลนไม่ได้ ต้องโคลนตัวที่ยังไม่ได้รวม อย่างเช่นโคลนตัวนี้ อ๋อก็กลายเป็นตัวที่เอามารวมได้ ไม่ได้โคลน แทนตัวอื่นที่เอามารวมกับตัวเขาได้อย่างนั้น อย่างเช่นถ้าเกิดอันนี้ถ้าเป็น sunflower ก็จะเป็นพัดลมโอ๊ะ โอ้เป็นไฟเหรอ โอ้ sunflower ไฟอ๋อให้ดวงอาทิตย์สองอันแล้วทำ damage ไหม ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้น่าจะเป็นพัดลมใช่ไหมบินได้ ไม่ใช่ครับ โอ้โหเป็นสายฟ้าครับ อ๋อมันมีลูกเล่นอยู่แล้ววอลนัทล่ะ วอลนัทวอลนัท รวมกันอันนี้ สายฟ้าเหมือนกันอ๋อเป็นตัวนี้ ตัวนี้ต้องเกาะยาวเฮ้ยไฟเป็นสีฟ้า ไฟเปลี่ยนสี อันนี้ต้องเป็นเกราะยาวๆนะใช่ไหม คือกันทั้งแถวทุกแถว โอเคครับ แต่ซอมบี้ง่ายเกิน เร่ง speed ไปเลย เรียกว่าเป็นฟิวชั่นแบบ official ตัวสุดท้ายล้มไปซะ อืมเรียบร้อย โอเคเฮ้ยแสดงว่ามีหลายตัว รวมได้หลายแบบ อืม มี gem ด้วยนะฮะ มีตัวละครให้ซื้อแน่นอน เสียงธรรมชาติในป่า เสียงนกเสียงกาเสียงจิ้งหรีด เสียงอึ่งอ่างคางคก ที่อยู่ริมน้ำริมลำธาร มาพร้อมกับซอมบี้ ที่กระหายน้ำคือภาคสามเนี่ยจริงๆเขาทำมานานแล้วนะเห็นปล่อยมาให้เล่นหลายรอบแล้วตอนนู้นเราก็เคยเล่นไปทีหนึ่ง แล้วก็ตัวโคลนมา อันนี้อือฮึ อ๋อเป็นพัดลมก่อนอ๋อแสดงว่าสุ่มใช่ไหม แสดงว่าสุ่ม อีกตัวหนึ่ง อ่ะพัดลมอีกแล้ว อ่า Peashooter มาตรงนี้เริ่มเยอะ ulti ไป ulti โอ้พังเลย อืม ulti Sunflower แรงกว่านะครับ Peashooter ไม่แรงเลย อ่าตรงนี้แล้วก็ ไป อือ นี่ต้องอันนี้สายฟ้าอ๋อยิงเป็นหนามสายฟ้า ไม่ทันได้ดูเมื่อกี้ดูไม่ทัน แล้วก็อันนี้ตรงนี้ อืม วอนัททำหน้าที่หน่อย เอาน้องหมาวิ่งกลับเลยเหรอ อ๋อเจ้าของไม่อยู่แล้วน้องหมากลับเลย <laughs> เออเออเออโอเคพัดลมมาแล้วพัดลมพัดลม พัดลมก่อนพัดลมอืม ข้างล่างนี้ด้วย ไปบินขึ้นไป จัดการซอมบี้โอ้ไฟฟ้าอ๋อกระโดดได้ด้วย โอเคครับเป็นตัวไฟฟ้าที่ลอยอยู่กลางอากาศนี่เอง ถ้าเกิดวางเฉยๆได้ไหม อ่ะ วางนี้ด้วย เอาเป็นก้อนเมฆคือ แสดงว่าสุ่มเป็นตัวอื่น random ใช่ไหม สุ่ม random อ๋อ random จริงด้วยฮะปล่อยเป็นเมฆไปครับ อ๋ออ๋อโอเคโอเค อ่ะอันนี้ โอ้ เป็นได้หลายตัวเลยอะ เอา ulti ไป ซอมบี้เริ่มมาเยอะ อือฮึ เอามาโคลนอีกสิ อ๋อวาสุก้า วาสุก้าไม้ไผ่ รวมกับอะไรได้บ้างอะตัวนี้ได้ไหม รวมกับตัวอะไรได้บ้าง รวมกับตัวอะไรได้อีกบ้างโอ้ไม่ทัน เออแปลกดีแปลกดี เร็ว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 เจาะลงมาอือฮึ วอนัทกันไว้ โอเค สุ่มตัวมาแถวนี้ ได้มาเป็นหยดน้ำ มีน้ำฮิวได้ใช่ไหมเนี่ย หรือเปล่า อ่าอันนี้มาแถวนี้ แล้วก็ใบพัด ใบพัดเร็ว อีกนิดนึง อืม ไปขึ้นไป เจาะไปซะ Sunflower มาอีกอืม แล้วก็กั้นด้วยวอลนัทเหมือนเดิม อืม สุ่มมาสุ่มมาตรงนี้ อ๋อ Sunflower ร้องเพลง อันนี้มันไฮบริดใช่ไหม Sunflower ร้องเพลงเนี่ย ให้ดวงอาทิตย์เยอะขึ้นหรือเปล่า อ๋อฮิวให้ด้วย โอเคครับ มาหลากหลายจริงๆมาหลายแบบหลายแนวจริงๆอานี้ไป พัดไปเลยอืม แนวข้างบนกั้นไว้ก่อนตรงนี้ มามาดวงอาทิตย์มาดวงอาทิตย์ แล้วก็อันนี้ไปอืม เออเออโอเค แล้วก็พัดลม ตรงนี้ไปอือฮึ สุ่มตัวมาอีกตัวหนึ่ง โอ้ตัวนี้ก็มาตะบองเพชร ก็มีหลายตัวเลยนี่นา ที่เจาะครบทุกแถวแล้วใช่ไหมครบแล้วโอเค ต่อไปก็สุ่มมาเรื่อยๆ สุ่มพืช อันนี้คือ ท่านผู้เฒ่าเป็นไม้เหรอ ระเบิดเหรอ มาอีกมาอีกมาอีกสุ่มมาอีก ก้อนเมฆอีกแล้ว อาวอนัทกั้นไว้ ก้อนเมฆกระโดดทับไป อือฮึ อันนี้ตรงนี้ โอ้สายฟ้าสายฟ้าแซบแซบ แตงโมก็มาครับคือพืชมันดูน่ารักดีนะแต่ว่า มันดูไม่ค่อยแบบไม่ค่อยแข็งแกร่งอะ่ะ ดูน่ารักมากกว่า แตงโมก็โยนไปโยนวิถีโค้ง damage น่าจะแรงอยู่ อันนี้ไปเลยพายุ sunflower แรงมาก ซูมมาอีกซูมมาอีก อ๋ออันนี้อะไรอ่ะ คุ้นๆช็อตไฟฟ้าไหมตัวนี้ต้องต่อสองตัวหรือเปล่าคุ้นๆอ๋อโยนโยนโยนโอ้แรงอยู่นะแต่โยนช้า โอ้ตัวช็อตเก่งมากครับโดนหลายตัวเลยฮะ อืม อ่ะวอลนัท สุ่มไปเลยโอ้นี่ก็มาองค์หญิงองค์หญิงน้ำแข็ง โยนน้ำแข็งแต่ภาคสอง โอ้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 เดี๋ยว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  มาเยอะมากมาเยอะมาก แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งไม่ได้ละเอาอันนี้พัดลมไป พัดไปหน่อย อืม ผสมอะไรได้อีกบ้าง มีตัวไหนรวมได้อีกไหมไม่ได้เลย อ่ะสุ่มแล้วกันตรงนี้ พีชูเตอร์ เหมือนจะรวมยังได้ไม่เยอะนะ มันต้องปลดล็อกสูตรรวมไหม ถึงจะรวมได้ เป็นพัดลมที่รวมได้ฮะ ที่เห็นคือพัดลมเนี่ยรวมได้หลายตัว รวมไป ulti มาแล้วไปเลย ulti พายุ อืม แรงมาก sunflower โอเคสุ่มมาอีกตัวหนึ่ง โอ้ โอ้ตัวแปลกเยอะ อ้าว อะไรโดนกัดสองทีไปเลย ทำไมอ่อนแออย่างนี้เออ อ่ะโอเคครับคลิปนี้ประมาณนี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ